สวัสดีค่ะ คลิปนี้ bulletblack จะมาพูดถึงขีปนาวุธร่อนนำวิถี Tomahawk Block V ค่ะ รุ่นล่าสุดปี 2025 ของสหรัฐอเมริกา
ครับผม
ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญเลยที่ทั่วโลกจับตามองกันอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า มีอะไรใหม่ เทคโนโลยีนี้มันก้าวหน้าไปขนาดไหน แล้วก็มีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ยังไงในปัจจุบันนะคะ
ครับผม พร้อมครับ
โอเคค่ะ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยTomahawk เนี่ยจริง ๆ ไม่ใช่ของใหม่นะคะ
ใช่ครับ มีมานานแล้ว
แต่ว่า Block V ที่เปิดตัวปี 2025 นี้เนี่ยถือว่าเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่เลยนะคะ เพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ มีอะไรเด่นๆบ้างคะ
ครับ สิ่งที่น่าทึ่งจริง ๆ ของ Block V เนี่ย ก็คือการที่มันประสานเทคโนโลยีนำทางหลาย ๆ ระบบเข้าด้วยกันครับทั้ง GPS ที่เรารู้จักกันดี แล้วก็มีระบบนำทางเฉื่อยหรือ INS อันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันยังทำงานได้แม้กระทั่ง GPS ถูกรบกวน
โอ้ ค่ะ
แล้วก็มี TACOM หรือการเปรียบเทียบภูมิประเทศ อันนี้ช่วยให้มันบินต่ำๆหลบเรดาร์ได้ดี และที่สำคัญมากๆเลยคือการนำ AI เข้ามาช่วยครับ
AI เลยเหรอคะ
ใช่ครับ AI ช่วยประมวลผล แล้วก็ปรับเส้นทางบินได้แบบเรียลไทม์เลย ทำให้มันแม่นยำสูงมากๆ แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน หรือว่าต่อให้มีการรบกวนสัญญาณก็ตาม
โห
แถมพิสัยยิงก็ไกลมากครับ ประมาณ 1,600ถึง1,800 กิโลเมตรเลยทีเดียว
โอ้โห ไกลมาก
ครับ ครอบคลุมเป้าหมายได้กว้างขวางทั้งบนบกแล้วก็ในทะเลเลยครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ไอ้เรื่อง AI ช่วยปรับเส้นทางแบบ real-time เนี่ย แต่ว่ามันมีความสามารถอื่นอีกไหมคะ ที่แบบว่าเรียกว่าเปลี่ยนเกมได้เลย
มีแน่นอนครับ อันนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญเลย ก็คือความสามารถในการเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศครับ
เปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศ
ใช่ครับ หมายความว่าพอยิงออกไปแล้วเนี่ยทางศูนย์บัญชาการยังสามารถส่งข้อมูลอัปเดตไปให้ได้ ผ่านระบบสื่อสารดาวเทียม และก็ Data Link
อ๋อ ค่ะ
เพื่อสั่งให้เปลี่ยนไปโจมตีเป้าหมายใหม่ที่อาจจะสำคัญกว่า หรือว่าเพิ่งตรวจพบ หรือแม้กระทั่งยกเลิกภารกิจไปเลยก็ได้ ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนไป
โห จริงเหรอคะ ทำได้ขนาดนั้นเลย
ครับผม อันนี้เป็นการก้าวกระโดดด้านการควบคุมบังคับบัญชาหรือ C2 ครั้งใหญ่เลยนะครับ ทำให้มันมีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจสูงมาก
อืม นั่นก็หมายความว่าฝ่ายป้องกันนี่รับมือยากขึ้นมาก ๆ เลยสิคะ เพราะว่าคาดเดาเป้าหมายสุดท้ายได้ยากขึ้น
ๆ ถูกต้องครับ
อาจจะต้องแบบกระจายกำลังป้องกันกว้างขึ้นไปอีก แล้วเรื่องความยืดหยุ่นในการใช้งานล่ะคะ จากฐานยิงต่างๆ เป็นยังไงบ้าง
Block V ก็ยังคงความยืดหยุ่นตรงนี้ไว้ได้ดีครับ คือยิงได้จากระบบยิงแนวตั้งหรือ VLS บนเรือรบผิวน้ำ อย่างพวกเรือพิฆาต เรือฟริเกต
ค่ะ
แล้วก็ยังยิงจากเรือดำน้ำได้ด้วย ทั้งผ่านท่อยิงตอร์ปิโดแบบมาตรฐาน หรือว่าระบบ VLS ใต้น้ำในเรือดำน้ำรุ่นใหม่ ๆ นอกจากนี้เนี่ยยังมีข้อมูลว่าอาจจะพัฒนาให้ใช้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ได้ด้วยในบางเวอร์ชันนะครับ
โอ้โห ครบเลย
ใช่ครับทำให้เลือกใช้งานได้หลากหลายมาก ๆ ตามสถานการณ์เลย
เหมือนเคยได้ยินมาว่า Block V เนี่ยเขามีรุ่นย่อยที่ออกแบบมาสำหรับภารกิจเฉพาะทางด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ Block V เนี่ยมีการแบ่งรุ่นที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมครับ ก็คือจะมีรุ่นโจมตีภาคพื้นดิน หรือ TLAM อันนี้ก็เน้นทำลายเป้าหมายสำคัญสำคัญบนบก อย่างเช่น ศูนย์บัญชาการ ระบบเรดาร์ หรืออาคารที่สำคัญทางยุทธศาสตร์
ค่ะ
กับอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยคือรุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นโจมตีเรือรบ หรือ MMS
MMS
Maritime Strike Missile ครับ รุ่นนี้จะติดตั้งระบบค้นหาเป้าหมายแบบใหม่เข้าไปทำให้มันสามารถติดตามแล้วก็ทำลายเรือรบที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ได้เลย อย่างเช่นเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือพิฆาต
โห โจมตีเรือรบเคลื่อนที่ได้ด้วย
ใช่ครับ อันนี้เป็นการเพิ่มมิติการใช้งานในทะเลอย่างมีนัยสำคัญมาก ๆ เลยครับ
ฟังดูมีความสามารถรอบบ้านมาก ๆ เลยนะคะ แล้วความสามารถเหล่านี้เนี่ยผ่านการพิสูจน์หรือยังคะ มีการทดสอบจริงจังแค่ไหน
มีการทดสอบจริงแล้วครับ ล่าสุดเลยในปี 2025 นี้ กองทัพเรือเนเธอร์แลนด์ได้ทดสอบยิง Tomahawk Block V จากเรือฟริเกต CRMS De Ruyter ของเขาเอง
อ๋อ ทดสอบกับพันธมิตรด้วย
ใช่ครับ เป็นการยืนยันประสิทธิภาพแล้วก็ความเข้ากันได้กับระบบของชาติพันธมิตรนาโต้ด้วย แล้วก็ก่อนหน้านี้ Tomahawk รุ่นก่อนๆ ก็แน่นอนว่าผ่านการใช้งานจริงในสมรภูมิมาแล้วเยอะแยะเลยครับ ทั้งในอิรัก ซีเรีย ลิเบีย ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือของระบบโดยรวมอยู่แล้ว
แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีบนกระดาษนะคะ แต่เป็นการเสริมเขี้ยวเล็บทางยุทธศาสตร์จริง
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดเนี่ย Tomahawk Block V คือตัวอย่างของการผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับอาวุธยุทธศาสตร์อย่างแท้จริงเลย ทั้งความแม่นยำสูงมาก ๆ ด้วย AI บวกกับระบบนำทางหลาย ๆ แบบ พิสัยที่ไกลมาก ความสามารถในการเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศที่ว่าไป
ค่ะ
ความยืดหยุ่นในการติดตั้งบนหลายแพลตฟอร์ม แล้วก็การที่มันมีรุ่นย่อยที่ตอบโจทย์ทั้งทางบกและทางทะเล มันจึงเป็นมากกว่าแค่ขีปนาวุธธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอำนาจแล้วก็การปรับตัวในสนามรบยุคใหม่ที่มันไม่แน่นอนเอาซะเลยครับ
ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่อาวุธยุทธศาสตร์มีความสามารถสูงขนาดนี้ ปรับเปลี่ยนได้แบบ real-time แล้วก็อาจจะทำงานด้วยระบบอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตเนี่ย มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจ ในสถานการณ์ความขัดแย้งที่มันตึงเครียดมากๆ ในอนาคตยังไงได้บ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากครับ
เป็นเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็น่าขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ
ใจคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรบอกกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ